ผมบอกได้เลยนะการเปลี่ยนตัวเองที่สตรองที่สุด การเปลี่ยนตัวเองที่ได้ผลที่สุด และเร็วที่สุดและแรงที่สุด คือเปลี่ยนจากภายใน ออกสู่ภายนอก เคยได้ยินคำว่า be do have หรือเปล่า be do have คนส่วนใหญ่นี่ก็คือ be do have อุ้ยเพิ่งมาปิ๊งตอนนี้นะ คุณว่าอันนี้ผมไม่ได้เตรียมมานะเพิ่งมาปิ๊งตอนนี้เพราะว่าผมสอน be do have มานานแล้วไง be do have be ก็คือเป็นทำมีใช่ไหมเป็นทำมีผมเพิ่งมาลิงก์กับตรงนี้เนี่ยเพิ่งมาลิงก์เองด้วยเนี่ย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้เลยคุณ เนี่ยเป็นเหตุผลที่ผมบอกว่ายิ่งเราสอนเราจะยิ่งเก่งเราจะยิ่งแตกฉานจะยิ่งปิ๊งเพราะอะไร Be I am Do กระบวนการไปลงมือทำละ Have ข้างนอกได้ของมา Be do have โอ้โหวันนี้สอนดีมากเลยเว้ย
ใช่
ผมเองยังได้เรียนด้วยเลยนะเนี่ยจริงๆแล้ววันนี้ผมเองก็ได้เรียนแตกฉานมากขึ้นเนี่ยทุกคนนะบอกเลยไปสอนซะเวลาคุณสอนคุณจะยิ่งเก่งคุณจะยิ่งแตกฉานวันนี้ผมเองก็ยังเรียนรู้ด้วยนะ วันนี้กูเอาสองอันนี้มารวมกันได้เลยเว้ยสุดยอดเลยอ่ะมันปิ๊งเป๊ะๆเลยอ่ะแล้วก็อันนี้มาจากรายงานล่าสุด วิทยาศาสตร์ล่าสุดของเจมส์เคลียร์ใช่ไหมที่เขียนเป็นนักจิตวิทยา ดังมากเขาได้รับความเคารพมากในหมู่คนที่แบบคิดแบบวิทยาศาสตร์ แต่เรื่อง be do have คือมันเป็นจิตวิญญาณ be do have มันก็แบบตอนนั้นเหมือนกับไม่มีวิทยาศาสตร์รับรอง ตอนนี้ทุกอย่างแม่งเรียงค่ายใช่กันหมดเลยแล้วผม confirm จากชีวิตของผมเอง ว่า คุณจะเปลี่ยนอะไรคุณต้องเปลี่ยนจากภายในก่อน แล้วคุณรู้ไหมจะฟังอะไรที่มันเด็ดๆอีกไหม เดี๋ยวจะฟังโอ้โหวันนี้คุณฟังแล้วคุณจะน้ำตาไหลแล้วคุณอ่ะวันนี้คุณจะแตกฉานคุณจะเข้าใจโลกนี้เข้าใจชีวิต อ่ะระหว่างที่ผมเขียนให้นะครับไปแชร์ก่อนเลยวันนี้คุณตื่นรู้เลยไม่เคยมีใครสอนแบบนี้
ก็ไม่เป็น
เมื่อกี้เนี่ยเราพูดถึงคำว่า I am ใช่ไหม I am ก็คือตรงเนี้ย เวลาคุณจะเปลี่ยนอะไรคุณต้องเปลี่ยนจากภายในก่อนคุณจะต้อง define นิยามตัวเองว่าเป็นคนแบบนั้นก่อนฉันคืออภิมหาเศรษฐีฉันเป็นคนที่รักใครเป็นคนที่รักใครก็ได้นะรักผู้อื่นก็ได้นะและฉันเป็นคนที่มีความเมตตาคุณเป็นคนพูดคำนี้ไปก่อนเลย ทั้งที่ตอนนี้อาจจะไม่สมบูรณ์แบบตอนนี้อาจจะมีโกรธคนบ้างอาจจะมี ไม่ชอบคนบ้าง แต่เมื่อไหร่ที่คุณพูดปั้งฉันเป็นคนมีความเมตตา มันเหมือนแปะกะโหลกไปเรียบร้อย แล้วพฤติกรรมของคุณก็จะเป็นแบบนั้น ผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะเป็นแบบนั้น วิธีการเปลี่ยนนิสัยที่เร็วที่สุดคือเปลี่ยนจากภายในออกสู่ภายนอก outside inside out เห็นป่ะ คำนี้ change from inside out เห็นไหม Change from inside out นี่คือหลักสัจธรรมที่ลงตัวกันทั้ง หลักศาสนา หลักวิทยาศาสตร์ จิตวิญญาณ แล้วก็วันนี้ที่สอนเด็ดก็คือ be do have เอามาปนเอามาเข้า เพราะผมสอน be do have มาตั้งนานแล้วไง แต่ไม่รู้จะอธิบายให้พวกคุณเข้าใจฟังยังไง จนวันนี้มีวิทยาศาสตร์เข้ามารองรับ be แปลว่าเป็น คุณต้องเป็นก่อน แล้วถึงจะทำเป็นก่อนแล้วถึงจะทำ แล้วถึงจะมีมัน แต่คนส่วนใหญ่พลาดหรือว่า เพราะว่าเขาเน้นที่การมีมันก่อน เขาอยากจะ
รอให้
เป็นคนรวยโดยการไปซื้อรถซื้ออะไรมาโชว์ว่าเป็นคนรวย แต่ดีที่สุดเลยคือเป็นคนรวยจากภายในอ่ะ กูไม่แคร์ว่าคนอื่นจะแคร์มันจะมองฉันยังไงว่ากูมีรถหรือไม่กูมีรวยจากภายในเรียบร้อยแล้ว ถ้าฉันซื้อรถสวยๆแปลว่าเพราะฉันอยากมีมันกูจบกูไม่ได้แคร์ว่าคนอื่นจะมา แต่ be ก่อนคุณจะต้องเป็นมันก่อน be แล้วคุณก็จะทำเหมือนคนคนนั้น ถ้าคุณเป็นคนที่หุ่นดีสุขภาพดี จงเป็น define นิยามตัวเองก่อนว่าฉันเป็นคนมีสุขภาพดี ฉันเป็นคนหุ่นดี ฉันเป็นคนหน้าตาดี ฉันเป็นคนหล่อ พูดคำนี้ไปเลย ฉันเป็นคนหล่อ ฉันเป็นคนสวย พูดคำนี้ไปเลย ฉันเป็นคนสวย ฉันเป็นซุปตาร์ ฉันเป็นคนมีชื่อเสียง ฉันเป็นคนดัง พูดคำนี้ไปเลย ฉันเป็นคนฮีโร่ให้คนอื่น พูดคำนี้ไปเลย เสร็จแล้วพฤติกรรมของคุณจะเริ่มตามมา นิยามตัวเองก่อน I am ก่อน แล้วพฤติกรรมจะเริ่มตามมา เสร็จแล้วคุณก็จะเริ่มมีมัน be do have ตามสูตรนี้เลย จากข้างในสู่ภายนอก คุณรู้ไหมในตำราโบราณคัมภีร์โบราณ ตั้งแต่ไหนแต่ไร ในสามศาสนา ศาสนาใหญ่ของโลก ศาสนายิว ศาสนาคริสต์ สองแล้วกัน อีกศาสนาหนึ่งผมไม่แน่ใจ ไม่อยากจะพูดไป แต่อย่างน้อยสองศาสนาพูดคำนี้ อีกชื่อหนึ่งของคำว่า God คำว่า God นะพระเจ้านะ อีกชื่อหนึ่งของคำว่า God G O D God ที่แปลว่าพระเจ้า คือคำว่าอะไรรู้ป่ะ God ก็คือพระเจ้าใช่ไหม
1,600แล้วจ้ะ
คำว่า God ใช่ไหม อีกชื่อหนึ่งของคำว่า God คือคำว่า เท่ากับ I am อีกชื่อหนึ่งคำว่า God คือคำว่า I am อะไรที่ต่อหลังคำว่า I am อะไรที่ต่อหลังคำว่า I am คือสิ่งที่กำลังสรรพระเจ้ากำลังสร้าง พระเจ้าบอกว่ากูอยากเป็นนั่น กูอยากเป็นนี่ ถ้าคุณพูดกับตัวเองบอกว่า I am ugly ฉันน่ะหน้าตาไม่สวย เหมือนกับว่าพระเจ้าก็อยากจะลองรู้สึกถึงความไม่สวย ก็รู้สึกผ่านคุณ พูดง่ายคืออะไรที่ออกจากปากมันเป็นประกาศสิทธิ์ เวลาคำต่อหลังจากคำว่า I am มันคือประกาศสิทธิ์ มันคือคำสั่ง ซึ่งมันไม่ พระเจ้านี่ไม่ตัดสินนะว่าสิ่งนั้นดีหรือไม่ดี เขาไม่ตัดสินนะ ถ้าสมมุติว่าคุณบอกว่า เหมือนคุณเป็นลูก พูดกันแบบว่าเป็นภาษาฟังง่ายๆ จริง ๆ คุณก็คือพระเจ้าหนึ่งองค์ แล้วเป็นพระเจ้าที่แบบอยากจะมีประสบการณ์ของ สิ่งนั้น เช่น ถ้าคุณบอกว่า I am ugly I am ฉันเป็นคนหน้าตาไม่สวยเลย ฉันเป็นคนไม่หล่อไม่สวย ก็คือคุณอยากจะประสบสิ่งนั้น คุณอยากมีประสบการณ์กับความไม่สวยไม่หล่อ ฉันเป็นคนใจร้าย คุณอยากจะมีประสบการณ์กับความไม่สวยไม่หล่อ ฉันเป็นคนจน คุณพูดคำนี้นะ จะจนตลอดชีวิต ห้ามพูดคำนี้ออกจากปาก ฉันเป็นหนี้ห้ามพูดคำนี้ออกจากปาก ฉันเป็นอะไรกันที่คนชอบพูดกันอะ เวลาอะไรที่ต่อสารคำว่าฉันเป็นนะคือเป็นอย่างนั้นเลยอะ ถ้าคุณตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่า หลักฐานมันไม่ใช่ คือเอาคำของคุณ นะสมมติว่า ผมบอกเทคนิคให้ แล้วคุณบอกว่า อ้าว แล้วตอนนี้ถ้าเกิดยังจนอยู่จริง ๆอ่ะ จริงๆอ่ะคุณไม่ใช่คนเป็นคนจนหรอก เพราะเราทุกคนอ่ะรวยมากเวลาเกิดมาแม่ง ทรัพย์สินในพลังสมองนี่มหัศจรรย์มาก คุณแค่เป็นคนรวย ที่ขาดเงินชั่วคราว
โอ้ดูดีจังเลย
<laughs> เข้าใจเปล่าแต่ identity I am ตัวจริงของคุณ identity ตัวจริงของคุณคือ คนรวย แต่พอดีขาดเงินชั่วคราว เอาคำมันไม่ใช่อย่างเหมือนกันถ้าเกิดตอนนี้คุณน้ำหนักเพิ่ม น้ำหนักแบบ ดูอะไรอะ ใหญ่กว่าที่ต้องการสมมติเหมือนผมตอนก่อนเนี่ยมันมีไขมันอยู่แถวนี้บ้าง มีหน้าไขไม่มีไขมันบ้าง ก็บอกว่า ฉันเป็นหนุ่มรูปหล่อ หุ่นดี ที่มีไขมันเพิ่มชั่วคราว
อืม
ชั่วคราว แต่เดี๋ยวในหุ่นดีก็กลับมาละ นะหรือว่าคุณเป็นคน หรือว่าตอนนี้น่าจะแก่ไปพักนึงอะไรเงี้ยน่าจะมีอายุมากพักนึงริ้วรอยกลับมาริ้วออกมาบอกเฮ้ยจริงๆกูเป็นคนหน้าเด็กอายุ22ที่มีริ้วรอยชั่วคราว
อืม
เข้าใจป่ะ แต่ตัวตนไม่เคยเปลี่ยน I am เหมือนกับที่ผมสอนตอนแรก ที่บอกว่า เฮ้ย ฉันอะจริง ๆ เป็นคนที่ ไม่สูบบุหรี่ พอดีแบบ ชั่วคราว ชั่วคราว ถ้าใครอยากจะเลิกบุหรี่ต้องพูดคำนั้นถ้าใครอยากจะเลิกนิสัยอะไรก็ตามต้องเลิกพูดแบบนั้น ฉัน เป็นคนคนนั้นเรียบร้อยแล้ว ใครจะบอกว่าหลอกตัวเองเขาแค่ไม่เข้าใจกฎนี้ของโลก เขาอนิยามแบบนั้นก็ได้จะนิยามบอกว่าหลอกตัวเองอ่ะมึงก็นิยามไป แต่เรามันก็ต้องไม่ต้องไปพูดให้คนแบบนั้นฟังอ่ะเข้าใจป่ะมันยิ่งมาตอนแรกถ้าคุณวิทยายุทธยังไม่แก่กล้าอย่าพยายามไปต่อสู้กับ อุปสรรค เอาให้วิทยายุทธแก่กล้าก่อน คุณก็จะถึงได้บอกว่าโอเค ฉันรู้ว่าฉันทำอะไรอยู่ไม่ห่วงฉันมั่นใจ ใช่ไหม มีอีกอันหนึ่งที่ต้องสอน เรื่องความมั่นใจด้วย แต่อันนี้นะผมแนะนำ ชุดนี้ถ้าใครยังไม่เคยมีต้องมีเพราะวาจาอะไรที่คุณนะต่อหลังคำว่าด้วย I am มันคือประกาศสิทธิ์ จากปากคุณซึ่งปากคุณก็คือปากของพระเจ้าจำไว้เลย จำไว้อีกอย่างหนึ่งปากของคุณคือปากอีกอันหนึ่งของพระเจ้า จำไว้ตลอดชีวิต แล้วก็ จิตใจของคุณก็คือจิตใจอันหนึ่งของพระเจ้า เวอร์ชันหนึ่งของพระเจ้าคุณจะเป็นตัวแทนพระเจ้าหนึ่งคนหนึ่งองค์อะทุกเราทุกคนเป็นตัวแทนพระเจ้าที่อยากจะมาสร้างโลกในแบบของเราเอง แล้วทุกคนมีโลกที่ต่างกันหมดเลย ด้วย คำสั่งที่ออกไป ทำไมผมถึงได้โลกของผมถึงเป็นแบบนี้อันนี้เซตนี้นะ ผมแนะนำเลยอันนี้ให้ไปทั้งเซตเลยใครซื้อนะมีเป็นคอร์สเลยมี4ชั่วโมงอยู่ในนี้ เสียงคอร์สเสียง4ชั่วโมงอยู่ในนี้และหนังสือให้ไปด้วย อันนี้เปลี่ยนชีวิตคนหลายคนแล้วลูกศิษย์ของผมเปลี่ยนชีวิตหลายคนละ นี่คือนิยามที่ผมให้ตัวเอง เพราะว่าสมัยนี้ครับผมบอกพูดครับว่าฉันเป็นดั่งกษัตริย์ไมดัสจับธุรกิจหรือการลงทุนอะไรก็เป็นทองไปหมด กษัตริย์ไมดัสจับอะไรก็เป็นทอง เขาอยากขอพรจากพระเจ้าบอกฉันอยากได้เป็นทองมันก็เลยเป็นตำนานไงแต่เราก็ใช้เป็นเหมือนอุปมาอุปไมยใช่ไหม กษัตริย์ไมดัสคนฝรั่งชอบใช้กัน จับอะไรก็เป็นทองไปหมดเลยมึงเป็นกษัตริย์ไมดัสปะเนี่ยจับอะไรก็เป็นทอง แต่ก่อนเนี่ยคนส่วนใหญ่จะ ตอนผมเริ่มธุรกิจผมก็ไม่รู้อีโหน่อีเหน่นะถ้าเกือบ10 ปีที่แล้วไม่ทำไม่เป็นอ่ะ แต่พอผมได้ไอเดียนี้ผมบอก เพราะว่าผมเห็นคนอื่นแบบว่า เดี๋ยวก็บางทีจับมันก็เจ๊งบ้างแต่บางอันก็รุ่งบางอันก็เจ๊งบางอันก็รุ่งแล้วเขาก็จะมาขายไอเดียบอกเฮ้ยคนเรามันก็ต้องมีได้มีเสียแต่ผมบอกไม่เอาดีกว่าวะ กูต้องเป็นกษัตริย์ไมดัส บัณฑิตต้องเป็นคนแบบ คนต้องพูดถึงฉันบอกคนแม่งบัณฑิตจับอะไรก็เป็นทองไปหมดเลย อย่างกษัตริย์ไมดัสจับอะไรก็รุ่งไปหมดเลย ฉันต้องเป็นคนแบบนั้น ผมก็เลยนิยามตัวเองเขียนลงไปในบันทึกว่าโอเคแบบนี้ฉันเป็นกษัตริย์ไมดัสนี่คือประกาศสิทธิ์ลิขิตชีวิตตัวเองมาเลย <laughs> โอเคเอาละทุกคนเข้าใจกันยังเนี่ยกระบวนการนี้ ตกลงคำว่า God แปลว่าอะไร
I am.
ไม่เป็นอะไรที่ powerful มากคุณเกิดมาถ้าชาตินี้ไม่เคยรู้นี่จะเสียใจไหมล่ะ เดี๋ยวผมฟังก่อน วันนี้อันนี้ต้องพูดกันตรงๆเว้ย คุณคิดว่าพระเจ้ามันคืออะไรกันแน่ พระเจ้าคือ ชายแก่ๆข้างบนเหรอที่คอยตัดสินมนุษย์เหรอ ผิดเข้าใจผิดแล้วนะนั่นมันแบบ โลกเก่าแล้วนะนั่นมันแบบว่า <laughs> นั่นมันแบบว่า
ยาย
นั่นมันแบบว่านิยายใช่นั่นมันเป็นนิยายแล้วนะ เจ้าคือพลังงานยิ่งใหญ่ ที่ในตัวคุณก็มีและคุณเอามาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าคุณเกิดขึ้นมาชีวิตนี้ยังไม่เคยรู้เรื่องนี้คำว่า God แปลว่า I am ฉัน I am อะไรที่ต่อจากคำว่า I am มันคือประกาศสิทธิ์อะไรต่อคำว่าฉันเป็น มันเหมือนกับคุณอยากจะได้ประสบการณ์นั้นละพระเจ้าอนุญาต เหมือนฉันเป็นอะไรเนี่ยฉันเป็นคนอ้วน ฉันเป็นอีอ้วน
เจ็บปวด
ใช่ บางคนนี่แบบโดนพ่อแม่ตีตรามาตั้งแต่เกิดนะ
ใช่
พ่อแม่ตั้งชื่อว่าอ้วนเลย
ใช่
พ่อแม่ตั้งชื่อว่าอีอย่าอ้วน
บางทีไม่ได้ชื่ออ้วนไงแต่รูปอ้วนแล้วก็แบบอ้วน
ใช่ ใช่เขานี่ว่าน่ารักแต่โอ้โหมันตีตราตั้งแต่เกิดเลยนะ
ดำอะไรอย่างเงี้ย
ดำนั่นแหละไม่โอเค ไม่โอเคแต่ดำก็ไม่ได้เป็นเรื่องไม่ได้เป็นเรื่องไม่ดีนะ คือเป็นแค่คนไทยเท่านั้นเองไปให้ความหมายนั้นเข้าใจป่ะถ้าคุณเกิดมาชาตินี้ไม่รู้ว่า อะไรที่ต่อจากคำว่าฉันเป็น มันกลายเป็นจริงทันที เสร็จแล้วที่เหลือมันดูแลตัวมันเองเข้าใจคำว่าดูแลตัวมันเองป่ะ มันบีก่อนพอบีปั๊บ คุณจะทำโดยธรรมชาติเวลาคุณ ว่าฉันเป็นคนหุ่นดีฉันเป็นคนสุขภาพดีฉันเป็นคนหน้าเด็ก ไอกระบวนการทั้งหลายแหละมันทำโดยธรรมชาติผมก็กินน้อยโดยธรรมชาติกินแต่อาหารเรื่องดีโดยธรรมชาติกินแต่อาหารสุขภาพโดยธรรมชาติแต่มันเป็นธรรมชาติไปหมดเลยอ่ะ มันไม่ต้องฝืนเลยและแถมอร่อยด้วยอาหารสุขภาพรู้สึกมันอร่อยมาก เพราะฉันเป็นตั้งแต่ตัวตนข้างในก่อน เสร็จแล้วก็กระบวนการก็ธรรมชาติผลลัพธ์ก็เลยธรรมชาติ นึกออกปะ Be do have identity ก็คือข้างในใช่ไหม Be do have เหมือนกัน ถ้าคุณอยากจะรวยใช่ไหม ถึงแม้ว่าตอนนี้ได้เงินเดือน 40,000 30,000 เดือน 30,000 แต่คุณมีเหลือ 5,000 บาท ทุกเดือน 5,000 บาทเหลือ 5,000 บาท เก็บได้ 5,000 บาททุกเดือน รวยแล้วเรียกว่ารวยแล้วเรียกตัวเองไว้ ผมใช้เทคนิคนี้ตั้งแต่ผมมีเงินน้อยๆตั้งแต่ผมมีแบบนั้นอะ ผมก็แค่กูมีเงินเหลือ สมมติตอนนั้น1,000 เหรียญใช่ไหมเงินเหลือ 1,000 เหรียญ ไม่ถึงอะ500 เหรียญ500 เหรียญก็ 20,000 ตอนนั้น 20,000 บาท ผมมีเงินเหลือ 20,000 บาทผมบอกว่าผมรวยแล้วเพราะผมมีเหลือเฟือ แค่นี้ I am a rich man ผมเป็นคนรวย แล้วก็มันก็ค่อยโตขึ้นเรื่อยๆมันไม่เคยมีความรู้สึกขาดในตัวผมผมรู้สึกว่าผมเหลือตลอด เก็ตปะ มันสร้างด้วยแบบนี้ฉันเป็นคนเหลือฉันเป็นคนมีเหลือเฟือฉันเป็นคนรวยฉันเป็นคนมั่งคั่ง confirm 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 แล้วก็ทำแบบนั้น ก็เลยมีคนเป็นคนเหลือเฟือ ไม่ใช่เงินสุรุ่ยสุร่าย เสร็จแล้วก็ have แล้วมันก็โตขึ้นเรื่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆจนตอนนี้มีเป็นเกือบหลักพันล้าน มูลค่าแบรนด์ของผมน่าจะเกินพันล้านไปตั้งนานแล้วมูลค่าแบรนด์บัณฑิตถ้าให้คนมาซื้อแบรนด์บัณฑิตนี่สงสัยต้องเป็นหมื่นล้านเพราะเขารู้ว่าเขาจะหาเงินได้ตลอดเวลาแบรนด์บัณฑิตนี่ strong มาก อยู่มาเป็นสิบหลายสิบปีอยู่ตั้งแต่ผมอายุ20อะผมอยู่หน้า ติดอยู่หน้าหนังสือพิมพ์สร้างแบรนด์ตัวเองขึ้นมา โอเคนะทุกคน พิซซี่เอ้ยชูลี่อยากจะอะไรนะแนะนำอะไรเรื่องความเปลี่ยนความมั่นใจเมื่อกี้พูดดูดีมากเลยเมื่อกี้ชูลี่พูดดีมากเลยพูดเรื่องของความ มั่นใจ ใช่ไหม ไหนเกริ่นหน่อยเรื่องทำไมต้องเรื่องอันนี้ วันนี้ชูลี่อยากจะมาแนะนำเพราะว่าอะไรอันนี้เมื่อกี้ ทำไมถึงบอก
เพราะว่าชูลี่ใช้มาแล้ว แล้วมันก็สอดคล้องกับ Be Do Have ด้วย
โอเคมาเล่าให้ฟังหน่อย เรื่องนี้มีปัญหาคนมีปัญหาเยอะมากเลยเรื่องของความมั่นใจในตัวเองเรื่องคนนี้คนไทยมีปัญหามากแล้วทำไมอันนี้ถึงได้โดนใจชื่อว่าคุณมั่นใจทำอะไรก็สำเร็จ
คุณมัน ใช่ อันนี้คือแผ่นแรกเลยที่ชูลี่เลือกไปเรียนไปฟัง
แล้วไง
เพราะว่าชูลี่คือเดิมเนี่ยก็เป็นจริงๆเป็นคนขี้อาย แต่ว่าก็พยายามพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆแหละ แล้วมีคนมาถามแหละว่าทำยังไงถึงมั่นใจขึ้นมาแต่ชูลี่บอกเขาไม่ได้ แล้วพอชูลี่ได้มาเรียนแผ่นเนี้ย แล้วอาจารย์คือทำไว้ดีมากเลยในเนื้อหาเนี้ยคือแบบเป็นข้อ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 เลยว่าทำยังไงให้เราสามารถดึงความมั่นใจแล้วก็คนรอบข้างเนี่ยเห็นเราเปลี่ยนในทันทีเลย อาจารย์บอกเลยว่า ถึงแม้ว่าข้างในคุณอาจจะยังไม่ได้มั่นใจมากหรอก แต่คุณต้องแอค ว่าคุณมั่นใจไปเลย
คุณรู้ไหมว่าตอนที่ผมเป็น conductor นักดนตรีเนี่ย ขึ้นไปคุมวง conductor นี่มันเหมือนกับว่าเป็นโค้ชฟุตบอลอะไรอย่างหนึ่ง นึกออกปะ ลูกทีมแม่งเก่งๆทั้งนั้นคุณนึกภาพนักฟุตบอลนี้ไม่เป็นนักฟุตบอลระดับโลกอะ แล้วผมต้องไปโค้ชเขาอะ นึกภาพนั้นอะ แล้วเป็นคนไทยอะ ต้องไปยืนสั่งการอะ conductor ไม่ใช่แบบอย่างนี้ไม่ได้ทำสัญญาอะไรบ้าบอนะเว้ยไม่ใช่นะเว้ยไม่ใช่คนจราจรนะไม่ใช่จราจรนะ เข้าใจปะ ไม่ใช่เอาไม้มือไม้โบกมือแบบคนบ้านะไม่ใช่นะ ผมเป็นโค้ชพวกเขาอะต้องไปยืนสั่งการอะแล้วตอนผมเป็นเด็กๆหรืออายุ20เองอะ ต้องไปสั่งการคน60 70อะ ประสบการณ์มันเยอะกว่าผมเยอะอะพวกนี้เจออะไรมาเยอะแยะหมดแล้ว มันพร้อมที่จะกินผมอะมันพร้อมที่จะแบบ กูหมั่นไส้คนนี้จังมันอย่างนี้เลยอะ
รอเวลาพลาดใช่ไหม
ใช่มันรอแล้วผมแบบขึ้นไปนะผมต้อง พูดง่ายๆคือไม่ใช่หยิ่งนะไม่ใช่หยิ่งแต่เหมือนกับว่ามีความมั่นใจโชว์ว่าเฮ้ยกูรู้ว่ากูทำอะไรอยู่ แบบโชว์แบบว่า โชว์แบบจากภายในอ่ะไม่ได้ต้องเอ่ยออกมาแบบแล้วไม่ต้องทำก้าวร้าวห้ามก้าวร้าวพอก้าวร้าวปุ๊บนี่มันเป็นการโชว์ความอ่อนแออย่างหนึ่งด้วยจริงๆแล้วคนที่ก้าวร้าวนี่คือการ ชดเชยแบบไอ้ไปเยอะเกินไปเขาจะพยายามหาอะไรมากลบความอ่อนแอของตัวเองนั่นเขาเลยต้องก้าวร้าวแต่จริงๆก็คือคนอ่อนแอนั่นแหละ คนก้าวร้าวนี่คือคนอ่อนแอแต่เวลาคุณมีความมั่นใจนี่มันโชว์มาจากคือมันคนมันรู้สึกได้ แต่ถ้าเกิดยังไม่มั่นใจพอ ในตอนแรกไม่เป็นไร คืออย่างที่เมื่อกี้ชูลี่พูดเนี่ย ถ้าคุณยืนบนเวทีแล้วเนี่ยอย่างผมเนี่ยเวลายืนคุมวงผมก็ยืนบนเวทีแล้วก็มีนักดนตรีแม่งยืนต่อหน้า100 กว่าคนเนี่ย ถ้าผมขึ้นไปถึงทำหน้ากลัวๆแล้วบอกว่า คือเราต้องซ้อมกับมัน3 วันนะเว้ย แล้วผมวันแรกถ้าเกิดผมไปนี่มันวงต่างประเทศสมมติเจอวงใหม่ที่อเมริกาหรือออสเตรเลียหรือยุโรปอะไรก็ตามเวียนนาอะไรก็ตามแล้วเจอกันหน้าวันแรกแล้วมันรู้ว่าต้องอยู่กับมัน3 วันอะ แล้วเจอหน้าคำแรกคือ ผมทำอะไรพลาดก็ขอโทษด้วยนะ
ฝากเนื้อฝากตัว
มันเอาตายมันเอาตาย
เพิ่งมาวันแรก ภาพเลย
มัน คุณรู้ไหมว่า ผมก็เคยเป็นนักดนตรีในวงนะถ้า conductor คนไหนไม่มาอย่างนี้นะกูแบบ ต้องฝันร้ายอีก3 วัน เพราะกูจะต้องเบื่อมันมากแน่เลย แต่ถ้าเกิดคนไหนแม่งมั่นใจขึ้นมาสนุกดูสนุกแล้วแบบรู้งานตัวเอง คนคนนั้นแม่งได้ใจอ่ะมันจะสนุกทั้ง3 วันเลย
มีพลัง
ใช่ ฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะบอกเลยคุณว่าแล้วมีอีกวิธีหนึ่งที่ผมสอนในนี้คือมันนี้มันก็สอดคล้องกับอันนี้คือ เวลาคุณ be ตรงกลางเนี่ย มันก็จะ act แบบนั้นด้วย คุณ act แล้ว มันย้อนกลับกันด้วยอันนี้ก็โทนี่โรบินสอนโอ้โหนี่กูสอนดีมากเลยว่ะเพราะว่าอะไรเวลาคุณ act เนี่ยคือ act ใช่ไหม คุณก็จะกลายเป็น be ด้วย มันย้อนกันหมายความมันเสริมกันด้วยแปลว่า ถ้าภายในตัวตนคุณเป็นเรียบร้อยแล้ว คุณเป็นเรียบร้อยแล้ว พอคนเป็นแล้วมันก็ act โดยธรรมชาติใช่ไหมล่ะพฤติกรรมมันก็ออกมาเป็นธรรมชาติคนที่มันมั่นใจมันก็ act แบบนั้นอยู่แล้วคนที่พูดเก่งเขาก็ act แบบคนที่พูดได้ดีเขาก็พูด act แบบนั้นอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณเนี่ยมีพฤติกรรมก่อนด้วย ภายในคุณก็จะเริ่มเชื่อด้วย get ปะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมทำไงรู้ป่ะกูทำไงวะที่กูจะ act เหมือนคนมั่นใจ ผมก็ไปศึกษาไอ้พวก conductor ที่มันเวลาเขาคุมวงแล้วแบบวงแม่งให้ความเชื่อถือ คุณรู้ไหมผมตอนอายุ20กว่า ผมก็ต้องมานั่งเลียนแบบคนที่แม่ง40กว่า50กว่าดูว่าเฮ้ยมันทำยังไงวะ ที่ ลูกน้องให้ความเชื่อถือ มันอารมณ์เดียวประมาณว่าสมมุติว่าคุณอายุ20ต้นๆแล้วพ่อคุณสร้างบริษัทมา พ่อคุณสร้างบริษัทมากี่ปีกี่ปีแล้วคุณต้องมารับตำแหน่งแทนแล้วลูกน้องไม่พอคุณมารับตำแหน่งแทนใหม่ๆลูกน้องมันไม่ค่อยให้ความเชื่อถือ ลูกน้องมันดื้อๆเพราะมันเห็นคุณเด็กอะ อารมณ์นั้นอะ ตอนนั้นผมก็ต้องแบบ ทำยังไง ที่จะทำให้ลูกน้อง ทำยังไงที่จะให้ความมั่นใจออกมานั่นแหละนี่คือประเด็นของอันนี้พอสรุปก็คือว่าแนะนำเลยซื้อไป2อัน ถ้าใครสนใจคุณมั่นใจอันนี้เรียนเป็นออนไลน์ได้นะทั้งหมดเรียนเป็นออนไลน์ก็ได้แต่ถ้าเกิดได้หนังสือไอ้ฉันลิขิตส่งเป็นเล่มให้ด้วยนะครับจะเรียนเป็นออนไลน์จะเรียนเป็นซีดีแล้วแต่คุณเลยนะครับบอกทีมงานของผม
คุณลองเอาวิธีที่อาจารย์ได้บอกในซีดีเนี้ยนะ ไปทำแล้วคุณจะเห็นความแตกต่างเลยว่าเฮ้ยทันทีที่คุณได้ลองใช้เนี่ยคนรอบข้างเนี่ยจะปฏิบัติกับคุณเนี่ยเปลี่ยนไปจะมองคุณทันทีเลยว่าเฮ้ย จากเมื่อวานกับวันนี้หลังจากที่เรียนไปแล้วนะเหมือนเปลี่ยนไปเป็นคนละคน แล้ววิธีในนี้คือคุณจะเข้าใจง่ายมากนะคะครูชูลี่เคยใช้มาแล้ว
จริงๆอันนี้มันเป็นคอร์ส เป็นคอร์สที่ผม เรียนมาจากฝรั่งชื่อ Brian Tracy ตอนเด็กๆเลยนะผมเรียนตั้งแต่ตอนอายุ20 Brian Tracy ตอนนี้แก่มากแล้ว70 80แล้วหน้าโคตรแก่แต่ว่าเขาเป็นคนที่แบบอยู่เป็นคนตำนานใช่ไหมแล้วผมก็เอามาจากหนังสือชื่อว่า มันไม่ใช่ทฤษฎีของผมเองคนเดียวนะ ผมไปเรียนจากเขามาแล้วก็สรุปมาให้พวกคุณ ในราคาที่แบบโคตรถูก เพื่อที่จะให้เข้าถึงได้อ่ะมาจาก หนังสือชื่อว่า Ultimate Secrets of Total Self-Confidence หนังสือเล่มนี้เปลี่ยนชีวิตผมเลย แล้วก็มาจากคอร์สบางคอร์สของ Brian Tracy ผมแล้วก็ที่มันใช้ได้กับชีวิตผม แล้วก็เปลี่ยนชีวิตผมจริงๆ แล้วก็ใช้ได้ในประเทศไทยอ่ะเข้าใจป่ะเราไม่ต้องการอะไรที่มันคนที่แบบ เราไม่ได้อยากให้ความมั่นใจนี่ไม่ได้เป็นแบบกร่าง หรือว่าหน้าหมั่นไส้ หรือว่าคนที่บอกว่า self คนนั้น self อะไรเงี้ยไม่ใช่นะ มันเป็นความลึกๆ มันเป็นความที่แบบว่า ฉันเปลี่ยนตัวตนจากภายใน ฉันรู้ว่าฉันคือใคร ฉันไม่มีความกลัว ฉันสบายใจ I know me I know myself ฉันรู้จักตัวฉันเอง